สวัสดีเพื่อนๆชาว Autostation ทุกท่านด้วยนะครับผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ GWM หรือ Great Wall Motor Store นะครับซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะครับเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะเป็นการทำตลาดรูปแบบใหม่นะครับคือ O2O นะ Online to Offline ก็คือคุณสามารถดูพวกสเปครถอะไรต่างๆได้ แล้วถ้าเกิดคุณสนใจรถขึ้นมา คุณสามารถมาดูคันจริงได้ แล้วก็สามารถมาติดต่อ Test Drive อะไรต่างๆ ได้ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับความน่าสนใจของ GWM Store แห่งนี้นะผู้ชมคือเขาไม่ใช่เป็นโชว์รูมขายรถอย่างเดียวนะครับเขาเป็นจุดพบปะเขาเป็น co-working space นะครับมีบาร์ coffee มีต่างๆ ที่คนปกติทั่วไปก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ ทีนี้ภายในมีอะไรน่าสนใจบ้างตามผมมาครับ คุณผู้ชม GWM Store แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นที่แรกนะฮะที่ทาง Great Wall Motor นะครับเปิดซึ่งอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานั่นเองนะครับต้องบอกกับผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยนะการทำตลาดของการขายรถยนต์ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับความเป็น GWM Store แห่งนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่า O2O นะครับ Online to Offline ก็มีการทำตลาดที่แบบว่าเฮ้ยคุณสามารถดูรถยนต์จากออนไลน์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณยังแบบว่าเฮ้ยไม่มั่นใจมาดูคันจริงได้ แล้วก็ที่แห่งนี้เป็นที่แรกนะครับแล้วก็ภายในสิ้นปีเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าทาง Great Wall Motor กับ Partner Store เนี่ยนะครับจะเปิดรวมๆแล้ว 30 แห่งเลยนะครับหลังจากเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยจะมีการเปิดที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของที่สีลมคอมเพล็กซ์ด้วยนะครับคือจะเป็นโชว์รูมรูปแบบนี้นะครับเรามาดูด้านหน้าก่อนแล้วกันคุณผู้ชมภายในตรงนี้หลังจากที่เปิดตัว มีการเผยโฉมนะครับเราเคยรีวิวไปแล้วสำหรับตัว Great Wall Motor haval h6 Hybrid นะครับก็เป็นรถยนต์นะรุ่น Hybrid ที่เปิดตัวในไทยที่แรกของโลกเช่นเดียวกันนะครับความน่าสนใจของรุ่นนี้คุณผู้ชมคือเป็นรถ SUV นะ CSUV ที่ Dimension รถยนต์เนี่ยใหญ่ที่สุดใน segment เลยนะครับคือถ้าเกิดเทียบกันกับคู่แข่งนะครับพูดเลยกล้าพูดตรงรุ่นนะมันจะเป็น Honda HR-V นะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆคันเนี่ย Dimension Sizing เนี่ยใหญ่มากกว้างมากแล้วก็ออปชันที่เขามีมาให้เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆ เครื่องเบนซิน 1.5 เทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้า 243 แรงม้าแรงบิด 530 นิวตันเมตร ซึ่งฟังก์ชันบางอย่างเนี่ยนะครับตอนที่เคยถ่ายคลิปไปตอนนั้นนะเราไม่ได้เล่นแบบจริงๆจังๆนะครับเดี๋ยววันเนี้ยจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้คนที่กำลังสนใจว่าคันเนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานภาษาไทยด้วย เราไปดูกันเดี๋ยวผมจะลองสั่งงานให้ดูนะครับเพราะว่าออปชันนี้น่าสนใจมาก นี่ นี่นะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับของ haval h6 Hybrid เนี่ยซึ่งเบื้องต้นนะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถ demo นะฟังก์ชันต่างๆอาจจะยังไม่ 100% นะครับแต่เนี่ยเดี๋ยวจะลองให้ชมกันว่าสามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยด้วยแล้วก็เขามีฟังก์ชันนะเพิ่มเติมคือสมมุติคุณอยากเปิดซันรูฟแล้วคุณอยากปิดกระจกคุณสั่งทีเดียวได้เลยนะครับแต่ตัว AI เนี่ยก็ต้องเรียนรู้เส้นเสียงด้วยว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเจ้าของเส้นเสียงประมาณนี้ยิ่งใช้นานๆนะครับการตอบสนองก็จะไวและก็แม่นยำขึ้นนะครับการใช้งานของเขากดรูปที่เป็นรูปปากตรงนี้เลยนะครับกดปุ๊บ เปิดแอร์
ได้ค่ะ เปิดแอร์แล้ว
นี่คุณผู้ชมหลังจากผมสั่งงานแล้วความน่าสนใจของ AI แบรนด์ haval h6 คันนี้นะครับก็คือเขาจะถามต่อด้วยว่าต้องการอุณหภูมิขึ้นหรือว่าต้องการอุณหภูมิต่ำลงนะครับก็เป็นฟังก์ชันต่างๆที่เขาเพิ่มเติมความละเอียดเข้ามาเดี๋ยวลองอีกทีนึง เปิดซันรูฟ
รับทราบค่ะ กำลังเปิด
และทีนี้นะครับจะมีฟังก์ชันที่แบบว่าแง้มซันรูฟเปิดซันรูฟครึ่งบานนะครับเปิดกระจกลดลงหรือว่าจะสอบถามอะไรต่างๆได้ทั้งหมดแต่ก็ต้องเรียนให้ทราบตามตรงว่าตอนนี้เป็นตัว demo ต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่าเอ้ยฟังก์ชันต่างๆมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างแต่ผมบอกเลยว่าขณะผมปิดแมสนะการรับเสียงต่างๆแม่นยำดีนะเดี๋ยวผมลองสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าการรับตอบสนองต่างๆเป็นยังไงกดที่ปุ่ม เปิดกระจก
กำลังเปิดให้คุณค่ะ
ปิดกระจกนะครับคุณผู้ชม ปิดกระจก
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะด้วยนี่มีการตอบสนองนะครับซึ่งทำงานไวมากแล้วก็คุณไม่ต้องยื่นหน้าด้วยนะครับสมมุติคุณขับไปเรื่อยๆ นะ เปิดแอร์
เปิดแอร์แล้ว
เนี่ย นะครับก็ต้องรอการทำงานเขาด้วยพอกดเสร็จปุ๊บต้องรอเขามีเสียงตึ้งๆนะเราถึงจะเริ่มสั่งงานด้วยเสียงนะครับซึ่งผมลอง10ทีก็ติด10ทีแม่นยำมากครับผมและนี่คืออีกหนึ่งความน่าสนใจนะครับของ H6 ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าออปชันเขาแน่นจริงนะรอราคาอีกทีหนึ่งแล้วว่าเท่าไหร่ มาทายกันได้ใต้คลิปนะครับว่าตัว H6 Hybrid เนี่ยนะฮะจะอยู่ที่เท่าไหร่มาเล่นสนุกกันนะครับโดยใครอยากชมอย่างที่บอกนะย้อนกลับไปดูได้สำหรับรีวิวรอบคันผมรีวิวให้ดูแล้วนะเรามาดูในส่วนของ GWM Store กันนะครับด้านหน้าจะมีในส่วนของ Display 2 จุดนะครับที่แห่งนี้จะมีรองรับรถยนต์ได้ 2 จุด แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัว Co-working Space นะอย่างที่ผมบอกเลยว่าที่แห่งนี้คุณผู้ชมเป็นการทำตลาดรูปแบบใหม่ คือมีความน่าสนใจมากมี Co-working Space นะครับใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะอยากหาที่นั่งทำงานนะครับอยากหาที่พบปะต่างๆถ้าเกิดคุณมาสอบถามแล้วว่าสถานที่เขาว่างอยู่คุณสามารถมานั่งได้เลยนะครับนั่งไปด้วยนะครับจิบกาแฟไปด้วยนะดูรถยนต์ haval H6 ที่แบบว่าเอ้ยเนี่ยเขาเรียกว่ารถยนต์แห่งโลกอนาคตนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่จะมีพวกจอต่างๆเป็น display ซึ่งสวยงามมากๆนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีนะเพราะว่า เขาเรียกว่าเพิ่มเติมนะฮะความเอาใจใส่กับลูกค้านะครับเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่หลายแบรนด์เนี่ยผมว่าน่าจะทำตามกัน และทีนี้คุณผู้ชมนอกจากจะเป็นในส่วนของตัว Co-working Space นะครับด้านข้างตรงนี้จะเป็น Bar Coffee นะฮะแล้วก็จะมีน้องๆ iAM นะครับ Intelligent Ambassador นะครับ Great Wall Intelligent Ambassador ซึ่งบอกไว้ก่อนเวลาคุณผู้ชมมาที่โชว์รูมถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับคุณจะแบบไว้กังวลว่าเฮ้ยจะมีเซลล์มาพูดกดดันหรือเปล่าจะมีมาคอยเดินตามบอกที่นี่ไม่มีนะครับคุณแค่ถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาสอบถามได้นะครับแล้วก็มาสั่งกาแฟนะฮะทานกันได้เลยนะฮะที่นี่ ต้อนรับทุกคนนี่นะครับก็จะมีน้องๆพี่ๆนะครับมาคอยต้อนรับทุกท่าน นะฮะก็เป็นเขาเรียกว่าการทำตลาดที่น่าสนใจนะเป็นรูปแบบใหม่นะที่เราเนี่ยต้องลองเปิดใจรับนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็นจุด display รถอีกคันหนึ่งเบื้องต้นตอนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ H6 Hybrid นะแต่ในอนาคตในรุ่นอื่นๆว่าจะเป็น Good Cat Black Cat นะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีสลับผลัดเปลี่ยนกันนะครับนอกจากนี้คุณผู้ชมสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับของ GWM Store แห่งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของพวกของที่ระลึกนะฮะมานั่งทำงานแล้วมาเดินเล่นอาจจะแบบว่าเฮ้ยเป็นแกดเจิตที่หลายคนเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับคุณก็มาติดต่อสอบถามได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยในส่วนของโมเดลรถ นี่ผมแอบบอกเลยว่าโมเดลของตัว H6 ตรงเนี้ยรายละเอียดดีมากนะใครเป็นสายสะสมโมเดลรถเนี่ยต้องมาดูนะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างขยับได้เปิดได้เบาะยังพับได้เลยนะครับฝาท้ายก็เปิดได้อะไรต่างๆเนี่ยรายละเอียดดีมากนะครับลำโพงบลูทูธไม้เซลฟี่นะหูฟังบลูทูธนะครับก็เป็นของแบรนด์ Great Wall Motor ทั้งหมดเลยนะครับของ haval ของอะไรอย่างนี้หรือถ้าเกิดใครอยากได้เสื้อนะครับ gadget ต่างๆนี่ที่ดูดฝุ่นในรถเตารีดจิ๋วนะของหลายๆอย่างผมว่าเขามีความเป็น ความใส่ใจนะสำหรับคนที่แบบชอบเล่น gadget นะเสื้อก็เป็นของ haval h6 เลยนี่ นะคุณภาพดีเลยทีเดียวอีกที่หนึ่ง นะครับคือผมบอกไปแล้วว่ามีตัว co-working space ใช่ไหมตรงนี้จะเป็นจุดที่หลายคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดแบบอยากมานั่งเล่นนะฮะอยากมา meeting หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถมานั่งได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่แค่มีโต๊ะเดียวนะ ฮะนี่จะมีจอต่างๆคุณก็สามารถมานั่งเล่นได้เลยนะฮะก็เรียกได้ว่าครอบคลุมมากที่สุดแล้วก็การทำตลาดของ Great Wall Motor นะครับก็จะมีทั้ง GWM Store แล้วก็ Partner Store นะครับหรือผู้ร่วมธุรกิจนั่นเองนะครับแล้วก็ภายในวันที่ 1 มิถุนายนศกนี้นะครับจะมีการเปิดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเช่นเดียวกันใครที่อยู่ละแวกนั้นนะครับมาเยี่ยมชมรถยนต์ได้นะครับมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือบางสิ่งบางอย่างของตัว H6 Hybrid เนี่ยที่หลายคนเนี่ยยังไม่ได้สัมผัสกันมาสอบถามน้องๆ iAM ได้ด้วยเพราะว่ารถยนต์คันนี้เทคโนโลยีต่างๆนะครับขุมพลังต่างๆเรียกได้ว่าระบบต่างๆเยอะมากๆนะครับมาสอบถามผู้เชี่ยวชาญได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ Flagship Store เขาเลยจะเปิดที่ไอคอนสยามด้วยที่นี่จะเป็นที่ใหญ่เลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีความครบเครื่องขนาดไหนและทีนี้นะครับ เรื่องกำหนดการต่างๆนะครับตั้งแต่วันที่ 28 หรือวันเนี้ยที่ผม on คลิปไปเนี่ยคุณสามารถมาเยี่ยมชมได้ทั้งหมด แล้วก็ที่ผมบอกไปว่าในส่วนของราคา haval h6 Hybrid นะครับก็จะเริ่มเปิดราคาอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 มิถุนายน เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดใครนะฮะอยากจับจองเป็นเจ้าของจริง ๆ แล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนา มาจองออนไลน์ได้เลยนะครับ คือถ้าเกิดแบบเฮ้ยซื้อแน่ ๆ แล้วคันนี้ตอบโจทย์สุด ๆ เลย มาสั่งจองได้ แต่แอบบอกไว้ก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์มาเนี่ยมีคนสนใจเป็นหมื่นคนแล้วนะสำหรับ H6 Hybrid เนี่ยนะครับก็รีบ ๆ หน่อยละกัน เพราะว่าเป็นรถที่ผมบอกเลยว่าออปชั่นแน่น ราคาเนี่ยน่าสนใจแน่ ๆ นะครับ ก็มาลองทายกันดูนะหลัก ๆ โดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีการเปิดตัว GWM Store หรือว่า Partner Store แห่งไหนเปิดใหม่นะแล้วถ้าเกิดทาง Autostation เนี่ยได้คิวไปรีวิว เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งว่าที่แห่งไหนมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Autostation ด้วยนะครับ วันนี้ผมโคขอตัวลาไปกับ GWM Store แห่งนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ